ยกที่1และ2รวมกันครับกางเกงน้ำเงินนั้นพิมพ์อรัญเล็กศิษย์อรัญ กางเกงชมพูนั้นคึกฤทธิ์ ส.นายายอามนะครับ นี่สิงห์ดำออุกฤษนะครับมาเชียร์คึกฤทธิ์ค่ายเดียวกันแม่ตอนนั้นหน้ายังเด็กอยู่เลยนะครับ3 ปีที่แล้วครับคุณนี้พิมพ์อรัญนั้นเป็นสุดยอดจังหวะฝีมือครับ ใครก็ไม่อยากชกด้วยเพราะว่าชกยากเหลือเกินครับช่วงยาวแล้วก็พลับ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 ดึงจังหวะเก่ง คึกฤทธิ์ตอนนั้นก็ฮอตสุดขีดครับคู่นี้มาพบกันถือว่ามวยถูกคู่ทีเดียว ให้ดูลีลาการชกของพิมพ์อรัญเล็กศิษย์อรัญนะครับยกบาง เป็นมวยที่ชกแล้วไม่ค่อยเจ็บตัวครับเร็วออกอาวุธเร็วแล้วก็ฉาบฉวย ดึงจังหวะเก่งสายตาดีเอาละครับแลกแข้งแลกเข่ากัน ตอนนั้นคึกฤทธิ์กำลังฮอตนะครับ ดูพิมพ์อรัญเล็ก เป็นมวยที่ยังไม่เคยเป็นแชมเปี้ยนนะครับแต่ว่าบรรดาแชมเปี้ยนที่น้ำหนักเท่ากันนี้ไม่อยากเจอด้วยเพราะว่าเป็นมวยชกยากมาก นี่มาถึงยกที่3แล้วนะครับ คึกฤทธิ์ก็พยายามพลับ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 เหมือนกัน ชิงจังหวะอ้าวแม่ทำท่าจะโดนเต็มแข้งเหมือนกันหมุนเข้าเชือกล็อก เหน็บเท้า หมดยกที่3ดูภาพช้าครับ เตะแล้วไม่ได้ครับถีบยันไปสักทีหนึ่งคึกฤทธิ์จู่โจมวางแข้งขวาเต็มชายโครง คึกฤทธิ์ตอนนั้นก็เร็วนะครับ วิชิตลูกบางปลาสร้อยมาสอนคึกฤทธิ์ ส.นายายอาม ดูลีลาของพิมพ์อรัญเล็กจะจะครับ ไม่ใช่เก่งเฉพาะมวยสากลสมัครเล่นครับมวยไทยนี่ก็หาตัวประกบยากจับยากใครก็ไม่อยากชกด้วย เพราะว่าเป็นมวยสูงยาวแล้วก็ออกอาวุธแม้จะไม่รุนแรงแต่ว่าเก็บอาวุธเก่งบังเก่งแก้เกมเก่งแล้วก็ฉลาด ดึงจังหวะครับวางแข้งไม่โดน เดินแล้วครับเดินแทงแล้วครับ อาศัยความยาวดึงจังหวะแล้ววางแข้ง แทงเข่าเอาแล้วครับลูกนี้สวย ดูครับมีถีบยันแล้วเดินทื่อๆครับเดินคู่แล้วครับเดินแทงแล้วยาวกว่ายกบัง ปัดขา ถีบยันยกบัง เอาแล้วครับเดินชนแล้วครับ บูก็ได้บุญก็ดีครับดูครับ ยกขาบัง ดึงจังหวะเตะ <laughs> มา ล็อก รวบเอว แหนบ แหนบ คึกฤทธิ์ลำบากแล้วครับยกนี้ กรรมการไม่ให้จับเชือกครับ อ้าวกับจับเชือกกรรมการปลดเลยครับอย่าจับเชือกเตือนไหม แกะออกมา กรรมการก็ต้องเตือนครับว่าอย่าจับเชือกยกบัง เก็บอาวุธดีครับบังอาวุธดีคึกฤทธิ์ลำบากแล้วครับดูการเดินครับเดินทื่อๆ ถีบยัน ยาวกว่าครับยกบังเอาละครับจะเดินชนแล้วครับ คึกฤทธิ์ต้องถอยครับ ดึงตัวหลบ ยกบังวางแข้ง ช้าหน่อยแต่ว่าชัวแทงเข่า ลำบากเหมือนกันครับคึกฤทธิ์ยกนี้ ยกบัง เตะไม่เข้าครับ สายตาดีมากพิมพ์รันเล็กนี่ ในสนามนี่ไม่มีใครเรียกสมรักแล้วครับมีแต่พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แล้วพิมพ์พี่พิมพ์น้อง พิมพ์ใหญ่พิมพ์พี่ก็คือพิมพ์อรัญศิษย์อรัญ หวางแข้ง นี่เป็นยกที่4ครับเดินชนครับนานๆจะเห็นชกในลีลาอย่างนี้ครับธรรมดานั้นแกเป็นมวยเชิงรับนะครับวันนี้เดินชนแล้วเดินป้องไปด้วยครับแล้วชนไปด้วย เตะแล้วยกขาบังโอ้โหโยนทั้งตัวเลยครับ ยกนี้นี่ลำบากครับคึกฤทธิ์โดนอีกทีหนึ่งแล้ว โดนอีกทีแล้วครับโดนเตะเลย คึกฤทธิ์ต้องถอยโอ้โหตรงนี้หมุนเลย เตะไม่เข้าครับแกยกบังหมด เอาละครับให้เตะไถนาไถนาไถนาโยนโอ้โห เน้นเลยครับ แม่ยกนี้นี่แพ้เลยครับ คึกฤทธิ์หมดยกครับไปเลยครับ 5-2แม่เดินชูกำปั้นเข้ามุม ไม่บ่อยครั้งครับที่พิมพ์อรัญเล็กศิษย์อรัญจะชกในลักษณะของบูนะครับมวยบูเดินชนแบบนี้ คงมั่นใจครับว่าเดินชนแล้วได้เปรียบเดินชนเลยครับ ธรรมดานี่แกชกจังหวะ2จังหวะ3ครับตั้งรับดูลูกนี้ครับปล่อยให้เตะชายโครงแล้วก็ดันเลยนะครับ มือขวายันคางแล้วโยนเข่าครับ ไม่โดนส่วนแหลมครับ เอาละครับคุณอรัญมิตรสมานครับนี่แหละครับศิษย์อรัญก็คืออรัญคนนี้ครับ 5-2 ครับ พิมพ์อรัญเล็กศิษย์อรัญเป็นต่อนะครับหลังจากยกก่อนหน้านี้เป็นรอง 5-2 เหมือนกัน ยกเดียวครับยก4พลิกกลับเลยนะครับเอาละครับยก5ชกเหมือนเดิมครับเดินคู่เหมือนเดิมวางแข้งเอาละครับลิโต้สวยเหมือนกัน พิมพ์อรัญเดิน ยกบังยกบังเอาละครับ เจเชนบอกอีกดอกเดียวครับเจเชนเอาละครับโดนคืนไปอีกเจเชนนั้นลูกพี่ของกางเกงชมพูนะครับ วางแข้งไม่เข้า ชิงจังหวะครับ วางแข้งสวยเอาละครับโดนถ่ายถ่ายถ่ายโยนเข่า เนบเข่ากรรมการชัยวัฒน์จินเนรวัฒน์แยกออกมา คึกฤทธิ์ครับขยับขยับหลอกวางแข้งไม่เข้า ขยับขยับ วางแข้งไม่เข้าอีกครับโดนคืนไป เตะน้อยกว่าแต่เนื้อกว่า เอาครับคุมนะครับพิมพ์รันคุม คึกฤทธิ์ยึกยักยักล่อหลอก วางแข้งไม่เข้าครับตรงนี้ต่างคนต่างเจ้าไม่ได้อะไร วางแข้งโดนไหมโดนไหม โหนครับมาลูกนี้โหน กรรมการแยกออกมาครับ คึกฤทธิ์ไม่ได้จับเชือกครับแต่ว่าใช้รักแร้หนีบครับกรรมการทำท่าจะเตือนและไม่เตือน อ้าวครับหมดยกสุดท้ายคู่ขี้ครับ หมดยกแล้วพิมพ์อรัญเล็กเป็นต่อ 3-2 2-1 ครับหมดยกที่5กรรมการหันไปทางพิมพ์อรัญเล็กศิษย์อรัญครับชนะคะแนน